จ้ะ
ไม่ใช่ไม่เห็นแน่
เอาคุณบ่ อึ๊บ เออปลาคอ มันไปติดอยู่ด่าง
เออ
มันไปติดอยู่ด่างที่เพิ่นกั้นไว้
มาทำผมพร้อมโอ้เขาจ่อคุณเนาะ
จ้ะทางจอกให้เป็นตะไล
คอใหญ่
จ้ะปลาคอใหญ่
คอใหญ่หลาย
เขาในหูนี่แหละ
คอ
เดี๋ยวสิให้เพิ่นจกเอา
อืม
ในหู
หูนี่หลาย
จ้ะ
ปลาบ่
จ้ะ
เออปลา
เฮ้ยนี่หูบ่
นี่นะ ตัวนึงไงได้ของหูนะ เห็นบ่สายมือ
โอ้แม่นครับโอ้ปลาคอ
โอ้
พี่พี่พี่
คุณน่ะบน
ไหน
เอาตัว
หางน่ะ
โอ้พี่
ปลา
เอาตัวเทิงก่อน
ตัวหนึ่ง
นี่
สองตัว
กำลังสิเข้าหูเมื่อกี้
โอ้ปลาดุกครับนี่
เอา
ดูบ่
ดุกดุก
โอ้ไปดูใช่คุณ
นี่นะ
เต็มเลยนะ โอ้
อือหือ
อืม
ป่าในหู
ได้อีกตัวหนึ่ง
โอ
เออ้
ตัวยังครับตัวนี้
โอ้โอ้
พูดอ่ะ
เออ นี่บ่ บัวบัว
เฮ้
ฮะ
อย่าง
ปูบ่
ปู
ปู
ครับปู
หูปู
โอ้ปูตันห้างไว้ โอ้เก่งไงลูกพี่พูดอ่ะ
อืม
นะ
ครับ
อืมปลาคอ
โอ้โห
ใช่ละ
บวกนี่เท่าไหร่วะ
โอ้หลายครับหน่อยแค่ไหนตัวนี้ โอ้โหโห
โอ้โหนะโอ้
เพิ่นห่าว <laughs> จับบ่ทันเลยบัดนี้
เอาละครับบาทนี้
เอาแล้วเนี่ย
<laughs>
ทันปะ
อืมบ่ทัน
เออ
อืม
เออไม่จ้าโตโอ้นะ
<laughs> อ้อมอยู่ <laughs> พอได้แล้วไอ้รู้
ปลา ปลาคอข้าวบุญ นี่ตัวนึงนี่
นี่
ไปยังปลาคอปลาดุก
คอครับ
คอ
ปลาคอ
คอหลายเนาะอยู่น้ำคลอง
เออปลาคอเลย
อืม
อืม
อือหือ
นี่นั่งเอาเลย
โอ้ตัวนี้ครับตัวนี้
โอ้เป็นไงวะ
อืม
ไปแล้วพุ่นน่ะ นั่นแหละบ่อยู่
โอ้ตอนนี้วุ่นขนาด วุ่นเหรอ
บวกบวกคอเลยครับนี่
โอ้ปลาคอ
อุดาครับสองมือเลยบาท
ปลา
นี่
ปลาคอวะข้าง
ครับคอ
อืมเขาในนี่แหละ
มันล่อตาล่อใจร้ายโตเจ้าจับตัวใด
ครับหลายตัวที่จะเอาตัวไหนครับ หลายหลายหลาย อุดา
เออ
อ่าน
เอา
ไหนล่ะโอ้
ขนาดว่า
โอ้โอ้
อืมฮึ
เออน้ำผิดเหรอ
เอาเอาสิขึ้นเขาไปในหูอีกแล้วบ่
เออ เออ นะ
ครับครับครับ บวกหน่อยๆนึงนะครับนี่
เออ
อ๋อตัวนี้ยังไงนะครับนี่
นี่บ่ นี่ดิโอ
อื
กูด่า
้
มไงก็มัว
เจ้าสาเอาซะ
โอ้เหยียบขึ้นอีกแล้วครับตัวนึง
เจ้าของ
บ่
โอ้
เจ้าตัวนั้นดิโอ้
โอ้พลพลีพลี
ไงวะ
หน่อยก็เก่าอยู่ครับ น่า
นี่
อ๋อ
ครับโอ้ฮัลโหล
โอ้สอง
รุด
โอ้
โอ้
เออ
จับปลาสองมือไว้ใจบ่ได้
<laughs> โอ้
เออ
โอ้ขอยางเดียวเลยครับ
ปลาคอเดียวบ่
คือบ่มีนี่เนาะ
มันต้ม
มันลงกี่ตม
ตอนแรกบ่เงียบๆคุณน่ะข้าวเดียวคุณน่ะ
อืมกูได้ เออเข้าเดียวนึง
บวกเดียว
บวกเดียว
ครับ
บวกเดียวได้เนี่ย ยังท่านได้หมดเลย
อืม
เอา
เอา
เอออีหยังละบาดนี่
เอา มันยังมันยังบาดนี่เอาเอาตัวไหน
เอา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 ตัวไหน
เอา เอาเอาตัวไหนก่อน
โอ้ เจ๊จับตัวไหนก่อน้เออ
โอ หลายครับครับ
ตัวนี้ ตัวนั้นคุณนะ
โอ้เกี่ยวตัวไหนเนี่ยเว้ย กูด่ามาเลยครับ
คุณนะจับ
โอ้
โอ้เจ้าทายตัวไหน
อีหยังเนาะ
อ่
ก่อนได้เนี่ย
บาดนี้ติ
า
โอ้ทำคุณนะ
โอ้ตัวนั้นแห้ง
โอ้ตัวตัว
ป๊อด
โตใหญ่
ใหญ่เถอะวะ
บักใหญ่เลยครับคุณน่ะ
เฮ้ย
นี่จอกบ่
เอาไหมรู้เอาไหม
อืม
อยู่ปะ
เออ
อยู่อยู่
อยู่บ่แม่นี่
อืม
อ่า ครับครับครับ เอาไหมนี่ เอาอีกแล้วครับโอ
โอ้โห
เขาตาพ้อดีบัน
เขาตาพอดี
เขาตากรรมการวะ
ครับ แม่นเบิดละลูกยังมั้นี่ เอาไปเสื่อม
เยี่ยม
ครับ
สองตัวลูก
น่ะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
แค่สองมือเลย
ไอ้ยันยันตามขาแล้ว
โอ้โห
เออ
พี่พี่พี่ขึ้นมาพี่ละ
ไปละ
มาแล้วมาแล้ว
เปียนะไหม
พี่เดยัน
เออ มันแน่
นั่นตัวหนึ่งเหยียบซะนะ
โอ้ตัวนึง
โอ้โหหลายครับครับคุณน่ะ
อ่ะขึ้นอีกแล้ว
บ่อย่างเดียวได้ครับนี่เด้อ
พอเดียว
ลงในไหหน้า ไอ้จ้อยจัดการไหมเจ้า
ครับโอเค เมื่อเราบุรุนี่หูมีบ่ นี่ยังอยู่นะ
มีหูบ่
โอ้มีดาวลูกพี่เลย
โอ้
กูน่ะหลังมาทราบลาบเลย
โอ้โอ้
ใช่อ๋อจะประ
เนี่ย
เอาแม่เอาแม่รู้รู้
คอวะ
เออลง
นะ
ตัวนี้ก่อน
มาอีก
ตัวนี้เอาใส่ละเอา
เอา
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 เอ้
เอา
ย
อีหยังเนาะบัดนี้
เขาตากรรมการ
ใส่ละใส่ละป่า
นี่เราพี่เบิด
ปลาดุกเนี่ย
ปลาดุกปลาคอ ปลาคอ
อือหือ
ปลาข้อตามด้วยปลาดุก
อืม
เอาปลาดุกบัดนี้
อันนี้ปลาดุกวะ
ครับปลาดุกปลาดุก
หือเบิ่งน้ำหูบ่
อือหือ
อืม
มีบ่
นี่มันเมื่อกี้
ตัวนึงเข้าไปเจอ อยู่นี่ละ
โอ้พี่ตรงนี้ตรงนี้พี่
ฮึฮึ
ใส่ใส่
อือ
โอ้โอ้
เฮ้ยรับรับรับอ่ะ
อือหื
อื
อ
ม
ปลาหลีในขี้ตม
นี่ครับมันนี่ มีบ่ลูกพี่ในหูมีบ่
อืม
โอ้พี่บ่โอ้พี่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 
ใส่
นี่ครับ สองสอง
ครับตัวนึง
สองวะ
นาน
นั่นดิไอ้หลูก็ได้แล้วเหรอ
ไม่รู้วะ
อืม
โอ้
อ๋อ
อืม
อืม
ปลาคอ
มึงก็น่าติ
โอ้เอา
โอ้ โห
เอา
ไล่ลาปลาคอ
นี่อ่ะ
ไอ้แม่ดิ บอกเดียว บอกหน่อยๆนึงนะ
อืม
พี่น่ะไอ้หลูยังเอาเต็กอยู่พี่น่ะมอง
เออ มันเร็วบ่ลูก
ครับ
อ่า น่ะยังมีบ่อนอยู่น่ะ
นั่น
บัวบัวอยู่น่ะ
ฮึฮึขึ้นแล้ว
อืม
ปาดบวกเดียวได้นี่
อืม
บวกเดียว
เฮ้ย
เฮ้ยผู้ใดระเบียกเฮ้ย
นะครับปลาข้อบวกเดียว
เอาเนี่ย
นี่ดิ
ป
ใช่อ่ะ
ตัวหนึ่งนอนโคโลอยู่
าด
โอ้ มันได้อยู่บ่
นี่บ่
เฮ้ยตัวนึง
หืม
ใส่
เฮ้ย
โหนลงน้ำเลย
ยังมีอีกอยู่
ยังมีอีกเยอะ
คักคักคักบวกเดียวนี่
เจ้าหมด
หาวันดีๆลูกตรงนี้อีกละ
นั่นดินั่นดิ อืม
นี่ขี้ตมเลยล่ะ
ครับ น้องมีบ่อยู่เนาะโอ้สามีบ่อยู่
หิวของ
อืมไม่อยู่
แท้ลูก
อืม
นั่นดิ
อืมนั่นดิหาไปหามาได้อีกเลยนี่
อืม
โอ้ลูกพี่
ไปพุ่นเนาะเอาลากไป
ครับ กินเพิ่ง
ดังที่กันไว้
อือหือ
คุณน่ะตัวนึง
นี่
อือหือ ยังปลาดุกแล้วครับ
<laughs> ปลาดุกเด้ที่
คุณน่ะคอ
ปลาคอทางพุ่น้
โอ
อ๋อคุณ
ปลาคออยู่ทางพุ่น
ปอตัวใหญ่เลยลูกพี่เอ้ยบอกกิโลครับกูได้
นะ อ๋อคุณน่ะเต็มดู
เอ
โอ้กัดด่างไว้พร้อม
อขาดังอีก
กระไดอีก
ครับ
กัดด่างไว้
นะ
อือหือ
โอ้
เป็นไงครับ
ครับไง กูได้
อืม แม่ยันตัวหนึ่งอยู่ทางพี่ทางน้ำเฮา
ครับ ลองเลยเนาะ ครับ
เดี๋ยวไอ้มีเฝ้าเด้อ
ใช่
สอง
สองหรือเปล่า
นั่นนี่
เจ้าขึ้นมาปลูกให้เลย
สองปลาคอหรือปลาดุกเลย <laughs> เบิ่งดีๆเด้
อ๋อ
อ้าว
ปวดแค่ฟังสุดแล้ว
อย่าไปอย่าไปถ่ายหลูน้ำเนี่ย
เออ
อืม นะครับเด้อสิพาหือปลาได้บัน
นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวปลุกครับปลุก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 
บ่บ่
มันสิโตนลงมาคือเก่าคือว่า
นี่ล่ะ
พี่อยู่พี่เหรอ ต้องหอด
ตัวหนึ่ง
กดฮะ
โอ้
ให้เจ้าไปก่อน
ปลาดุกปลาคอ
เอาไปก่อนบ่ครับไก่ระยะห่าง
เอาไปก่อนก็ได้สินัก
ความมาใจ อ่ะ
โอ้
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 ว่าซั่น
โอ้ยังอีกอยู่
เฮ้ยจะเฝ้าใจ
อ่ะ
คุณน่ะโอ
โอ
นี่
้
้
ยังอยู่
อาแถม
แถมแถมมา
แถมเออ
เคยทางแค่นี้
บวกเดียวกูได้นี่ <laughs> บวกเดียวได้นี่เพิ่นว่า
เดียวบาทบวกเดียว
โอ้ ปู
ไอ้ทำ
ฮะ
เฮ
บวกเดียวไหม้
โอ
ยบ้วกเดียวคออย่างเดียว
ยนะ
ลุกเกาะ
ปลาคอเพียวๆครับปลาดุกดุกเดียว
ครับอุดาครับไปแล้ว
ไปแล้วนี่
ไป
ไป
อือ
เมาบ่เมาเนาะ ยังเซ่ๆนักปลาคอเนี่ย
ไปแล้ว
อุ้ยป่า บวกนี่ก็ไม่ใช่ย่อย
บัว
นี่นะครับเด้อ
ฮะหน้าออกนี่วะ
เอาเลยเด้นี่เห็นแล้วบ่
ใส่
อืมอืมเข้าตา
โอ้โอ้โอ้
เขาตามการอีกแล้ว
ไม่รู้เอาไหม อืม
ลูก มันนอนโคโลคีเลโอ้ไอ้ดำ
โอ
โอ้อี
้
แห้งโตใหญ่บาดนี่
หลีตัวนี้ ปาดมาแล้วนี่หยา
แห้งใหญ่
มา
บ
เออ
รู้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 
าด ไอ้รู้ไหมแม่
รู้
รู้ไหมลูกจับเลย
มัน
คุณนะ
ตัวใหญ่เลย
โตบังใหญ่เลยพี่นะ
โอ
เห็นหรือเปล่า
โอ้
้
พอลี่พอลี่
ขอนไม้กับเรือ
เป็นสีเงียบๆเนาะ
บักไงเลยครับ
นะครับ
โอ้ลี่อยู่จังสี
เบอร์ได้ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวมึงอีกก่อน
เฮ้ยอีกเฮ้ยอีก
ดูพงดู
นี่นี่ผักพงใหญ่ล่ะ
โอ
พี่พี่รู้รู้
้
ไหน
รู้รู้
อีกบ่
รู้ไม่แล้วรู้รู้ พี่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 
พี่พี่พี่
เออหือ
โอ
อื้
มาอยู่ในหยาพี่
ม
นี่นะ
เนาะ
เห็นไหมครับ
อืมพันลี่ครับพันลี่
อือ
เฮาว่ามันบ่มีเป็นเงียบๆเนาะ
นี่ครับ
ยางไก่ยางดิ
ย่างกายพร้อม
โอ้ยเมื่อกี้
ไม่
ยังล่ะ
เอาได้เมื่อกี้
โอ
จำปาผืนเมื่อ้กี้
ยป่าอยู่ข้างหลังใช่ไหม
<laughs>
โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่
เออเมื่อไหร่วะ
โอเคครับ
มาแล้ววะ
อือดี
อืม มันนั่นทางนี้มันห่มเนาะ
เออ
มันละเขาห่ม
นี่ดิตัวนึง
ใจไหนล่ะ
นั่นนี
สอ่ง
สอง
พี่น่า
นี่นะครับ
นะ อือ
จับป่าสองมือได้ครับแบบนี้นะครับ
โอ้
เอาดู
นั่นนั่น
เออ
อือฮะ
เออ
มือที่สองเกือบหลุด
นะครับ
นะอืม
นั่นไปพุ่นบ่ปะนี่
อืม
มันเนาะ
หมดแล้ว
แล้วครับ
ไป
ไปทางพี่ละ
ไป
เดี๋ยวยินในกอผือ
เอาลูกกอพื้นนี่
มีกอบ หาอย่างเนาะ
มีวะ อืมไปแล้วลูกลูก
ใส่
มาแล้วมาแล้ว
ไปแล้ว
มาแล้วลูกเออ
เออ
หลักคิงมาให้
เห็นไหม
นี่ครับ
โอ้ยตัวใหญ่นี่
ใส่ โอ้
โอ้
ขนาด
คัดใส่คัดใส่บวกนี่
อ้าว โอ้ยอะไรเหรอวะ
บวกนี่คัดใส่เฉพาะพิเศษ
มีวะลูกพี่
ลุ่มเราเนี่ย
เอาละครับผ่านเอา
อืมอีหยังเนาะบาทนี่
เออ เสร็จละ
นี่บ่ตัวตัวอยู่หันลูกตัวเดียวบ่
ตัวเดียวครับ
เอาทางมุนสารนั่นบกเหรอ เอ๊ะไม่ตัวเดียวอ่ะ
ตัวเดียว
เดียวไป
อ๋ออยู่ปลาผืนนะ ปกติมันอยู่ในปลาผืนนะปลา
อืมออกเลยลูกพี่เก่งมากเก่งมากลูก
มันเขาที่หู้ทำบ่
โอ้
โอ
คุณน่ะ
้
คุณนะ
อยู่ตรงนี้
มันมาอยู่ใน ป่าในดง
จับจับเลย
ไอ้รู้ไหม
โอ้
โอ้โอ้โอ้
โอ้อยู่อยู่
โอ้
นั่น
อยู่ เห็นปะ
มองไปทางนอกมาเลย
นี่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 
เอ้าหัวไปทางไหนนะ เอา
งานนะครับ
ไปใส่เนาะบัดนี้เนาะติ
เอาร่วมมานี่
พูดเลย
มาเขาป่าพึ่งอีกแล้วบ่
ลูกปลาเนี่ย มา
บ่แม่น
เห็นบ่ล่ะ
ว้า
เข้าปลาพื้นแล้วมานี่
แก้นไปเลย
อืม มันเขาป่าอีกแล้วบัดนี้
เดี๋ยวละในปลาพื้นอีก
ตีหาอีกแล้ว
เห็นเลยบ่
บ่ มึงดู
มาอยู่นี่นะ
งานมันอยู่งาน
หึ
ใช่ละเห็นปะ
เห็นบ่
อ๋อ
เอาบ่ ไม่เห็นบ่ โอ้ตัวใหญ่เลยนะครับเด้อ
ใหญ่ได้
ไปทางไหนเลย
เอาหาแล้วปลาเหีย
เนียนเถอะ
ปลาหาย
อ่า แม่ในปลาพื้นบ่ เบิ่งเรื่องอะไรเห็นเทิงบ่
บ้า
โอ
เออ
เก่ง้เสีย
เห็นจำบ่
โอ้มันอยู่พี่ครับ
ใช่ใช่
โอ้
มันอยู่พี่แล้วครับ
พี่บ่โอ้บ่
โอ้ยโอ้ย
เอา
เฮ้ย
มันมีปัญหา
ใช่ละ
เอา
เอาจนได้บ่
ได้แล้วบัดนี้
อยู่
ปล่อยมันนะ
อย่าปล่อยมันนะ
โอ
โอ้
โอ้
้
เอาคนกับป่าไปจำไงก็กัน อืม
ป่าท่านในเมยได้คนเมยเลยเนี่ยนี่ติ
เฮ้ย
งานหืออย่างเดียวเลยบาดนี้
คือเบิ่ง
โอ้นี่ตัวนึงไอ้ยัน
ใช่
ไหนล่ะ
เหยียบพี่ละนี่
เอาบ่
ขอหน่อย
ไป ไปอีกปลาปลา
เอากินเลย
ครับพิเศษ
ส่งมาจอย
อย่าใจนะ
ไปแล้วครับ
<laughs> ไปแล้วครับ ไม่สนใจยังล่ะไปอย่างเดียว